ก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็น functiform นะครับ เป็นตัวเห็ดอันนี้เป็น vallate โอเคคราวนี้มาอวัยวะอีกอันหนึ่งที่อยู่ที่ลิ้นเช่นกันนะฮะก็คือลิซ่า ลิซ่าเนี่ยเป็นอวัยวะที่มีแต่เฉพาะในสัตว์บางชนิดเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีในสัตว์ทุกชนิดนะฮะอย่างในคนเนี่ยก็ไม่ต้องไปหานะครับมันจะมีอยู่ในส่วนพวก carnivore กับในหมูนะครับเป็นโครงสร้างลักษณะเป็น เหมือนกับตัวหนอนนะครับยาวๆเล็กๆเนี่ยอยู่บริเวณด้านตอนหน้าของลิ้นนะครับ โครงสร้างของมันถ้าตัด cross section เนี่ยก็จะพบว่ามันเป็น dense areolar connective tissue ภายในก็จะมี adipose tissue แล้วก็ skeletal muscle อยู่ภายในนั้นครับถามว่ามันทำหน้าที่อะไรมันก็คือทำให้ลิ้นเนี่ยสามารถจะทรงรูปร่างแล้วก็สามารถจะ วัดอาหารเนี่ยน้ำเนี่ยโดยเฉพาะน้ำเนี่ยเข้าไปได้ง่ายนะครับก็จะเป็นลักษณะโครงสร้างอย่างนี้นะครับ ซึ่งโดยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ คนโบราณเจอก็บอกว่าอันนี้มันเป็นหนอนนะครับที่อยู่ในลิ้นแล้วก็ทำให้สุนัขเป็นบ้านะครับ ตอนหลังก็พบว่ามันไม่ใช่นะครับมันก็เป็นโครงสร้างอันหนึ่งของลิ้นเท่านั้นเอง คราวนี้มาดูในส่วนของฟันนะครับ ฟันโครงสร้างโดยทั่วไปของฟันเนี่ยนะครับ มันก็จะมีในส่วนที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมี outer portion นะครับ outer portion ก็จะมีส่วนของ enamel อยู่ด้านนอก dentine เนื้อฟันอยู่ด้านใน แล้วก็ส่วนของ cementum นะครับเป็นตัวที่จะยึดกับในส่วนของตัวร่องฟันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มี dental pulp หรือว่าโพรงของฟันนะครับซึ่งจะมีเส้นเลือดเส้นประสาทแล้วก็มี periodontal ligament นะครับซึ่งก็จะยึดตัวรากฟันเนี่ย นะครับ อีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ก็คือโครงสร้างหลักๆของมันนะครับมีสามส่วนนะครับ outer portion dental pulp แล้วก็ periodontal ligament นะครับ อย่างอันนี้นะครับ enamel สีขาวนะครับ dentine สีเหลืองแล้วก็ dental pulp เนี่ยเป็นสีชมพูนะครับอันนี้ก็มีเส้นเลือดเส้นประสาท นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นสีน้ำเงินอันนี้เลยนะครับก็จะเป็น periodontal ligament นะครับแล้วก็ส่วนของสีเขียวอันนี้ก็เป็น cementum cementum เนี่ยโครงสร้างแบบ bone เลยนะครับเหมือนแบบ compact bone ก็คือมี osteocyte นะครับเหมือนกันนะครับแต่ในส่วนของถ้าเป็น enamel dentine พวกนี้นะครับไม่ใช่ bone นะครับ เป็นโครงสร้างพิเศษ สไลด์วันนี้เราก็คงจะมีให้ดูนะครับในส่วนของตัว ฟันซึ่ง ก็จะโชว์ให้เห็นทั้ง enamel dentine แล้วก็ dental pulp นะครับ cementum ก็อาจจะเห็นบ้างแต่น้อยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว root canal ซึ่งเข้าสู่ dental pulp ตรงนี้ คราวนี้ enamel เองเนี่ยนะครับเป็นสารพิเศษนะครับเป็น hydroxyapatite crystal นะครับตัวที่สร้างของมันเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ bone cell นะครับแต่เป็น ameloblast นะครับ เป็นเซลล์พิเศษที่อยู่ในส่วนของตัวฟันตอนที่กำเนิดขึ้นมานะครับ enamel เนี่ยนะครับในพวกของ brachydont นะครับ พวกนี้ก็จะมีเซลล์เนี่ยอยู่มากแต่ถ้า hypsodont เนี่ยมันจะไปอยู่ที่ฐานหรือรากฟันนะครับ ส่วนของ dentine นะครับ dentine เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น organic substance อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคอลลาเจนนะครับโครงสร้างดูแล้วคล้ายๆกับ bone แต่ไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีไกลโคโปรตีนตัวที่สร้างเป็น odontoblast นะครับ odontoblast ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของตัว โครงสร้างในตอนที่ฟันมันเกิดขึ้นมาเช่นกัน ซีเมนตัมนะครับอันนี้เหมือนกับ woven bone นะครับสร้างโดย cementocyte ครับ Dental pulp นะครับภายในนั้นก็จะมีในส่วนของเส้นเลือดเส้นประสาทเป็นหลัก เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับเวลาที่เรารู้สึกปวดฟันเนี่ยก็เนื่องจากว่าทั้งทั้ง enamel และ dentine มันทะลุนะครับแล้วก็ทำให้ สิ่งต่างๆเนี่ยมันซึมเข้ามานะครับจนถึงตัว dental pulp ก็จะไปกระตุ้นความรู้สึก ส่วนของ พวก nerve ที่อยู่ในนี้นะครับ ส่วน periodontal ligament นะครับก็จะเป็น connective tissue ที่ยึดนะครับในส่วนของ bone socket เองนะครับแล้วก็ยึดกับ cementum คราวนี้มาดูชนิดของฟันนะครับทาง anatomy เขาคงสอนไปแล้วนะครับ ฟันก็มี brachydont teeth นะครับ brachydont teeth เป็นประเภทไหนก็คือเป็นประเภทที่มีฟันที่มี crown neck แล้วก็มีส่วนของตัว root นะครับ หรือว่าตัวรากฟัน นะครับอันนี้ก็ได้แก่ฟันของพวก carnivore ทุกซี่เลยนะครับ incisor ของ ruminant นะครับแล้วก็ฟันของตัว หมูนะครับยกเว้นเขี้ยวหมูป่า นะครับ brachydont teeth นี่ก็คือเป็นฟันทั่วๆไปอย่างคนก็เป็น brachydont teeth นะครับไอ้นี่งอกแล้วงอกเลยนะครับ ไม่สามารถจะงอกได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ถ้าหลุดออกไปก็เหลือแต่ฟันเทียมนะครับ ที่จะมาใส่เท่านั้นเองหรือฟันปลอม มันก็จะมีในส่วนของ crown นะครับ neck แล้วก็ root ครับ อันนี้เป็นฟันของ carnivore Hypsodont teeth นี่จะต่างกันนะครับ Hypsodont teeth นี่ หน้าตัดมันจะขรุขระ นะครับ แล้วก็มีความแหลมคมมาก อันนี้ก็มีประโยชน์ในการบดอาหารเหนียวๆนะครับ พวกหญ้าพวกอะไรต่างๆนะครับ ก็เจอได้ที่ไหนนะครับ ก็เจอในส่วนของฟันของม้านะครับ ทุกซี่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟันแก้มนะครับของ ruminant ก็คือพวกที่เป็น molar ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเขี้ยวของหมูป่านะครับ ทาง histology เนี่ย brachydont teeth เวลาเราดูนะครับ เราก็จะเทียบกับตัวที่เป็น hypsodont teeth นะครับ ว่าโครงสร้างอันไหนเป็นอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับ อันนี้เป็น enamel นะครับ สีขาวนี่เป็น dentine นะครับ อันนี้เป็นเหงือกนะครับ ในส่วนของตัวเหงือก แล้วก็ในส่วนของ pulp cavity ก็เป็นส่วนของตรงนี้ คราวนี้สังเกตนะครับว่าถ้าเผื่อเป็นในลักษณะของตัวที่เป็น hypsodont teeth ตรงนี้เนี่ย มันมีซีเมนตัมสีเขียวเนี่ยนะครับ แล้วก็มีส่วนของตัว enamel แล้วก็ตัว dentine เนื่องจากว่าพอมันไม่มี crown นะครับ ไอ้ตรงนี้มันก็จะงอกอยู่ได้ตลอดเวลา นะครับ แล้วก็ enamel dentine นี่ก็จะมีการงอกทดแทนขึ้นมาอยู่ตลอด นะ อันนี้brachydont นะครับ ก็เป็น canine ครับ Tooth development นะครับ มีอยู่ด้วยกันนะครับ ทั้งหมด หก stage นะครับ stage อันแรกสุดเลยก็คือเป็นที่เราเรียกว่าเป็น bud stage ก็คืองอกออกมานะครับ เป็นตุ่มก่อน แล้วก็ต่อมาก็กลายเป็น cap นะครับ เป็นเหมือนกับหมวกนะครับ แล้วพอเป็น bell ก็คือเป็นเหมือนกับลูกระฆังนะครับ แล้วก็เกิด calcification ของ enamel แล้วก็ formation ของ root แล้วก็ eruption ของตัว root ในที่สุดนะครับ ก็ตามภาพนะครับ นะครับ bud stage นะครับ cap stage bell stage นะครับ แล้วก็ formation นะครับของตัว calcify ของตัว enamel นะครับ นะครับ ระยะที่เราจะดูไอ้พวกบรรดาเซลล์ต่างๆนะครับ ameloblast odontoblast เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของตัวที่เป็น bell stage นะครับ มันก็จะเห็นโครงสร้างที่สำคัญเลยก็คือ เวลามองนะครับ เราก็จะดูในส่วนของตัวที่อยู่ ข้างในนะครับจาก dental pulp ไปเนี่ยนะครับ ก็เป็นแถวของเซลล์ซึ่งจะมีอยู่สองชนิดนะครับ เซลล์ที่อยู่ด้านในนะครับก็จะเป็น odontoblast เซลล์ที่อยู่ด้านนอกก็จะเป็น ameloblast แล้วมันก็จะสร้างนะครับ enamel ก็จะสร้างทับลงมา dentine ก็จะสร้างนะครับงอกขึ้นไป นะครับ ในลักษณะอย่างนั้นมันก็จะทำให้ เนื้อฟันเนี่ยเกิดขึ้นนะครับแล้วเมื่อเวลามันเจริญเติบโต calcification ของตัว enamel นะครับมันก็จะอยู่ นะครับการเจริญเติบโตของ enamel ตรงตำแหน่งนี้นะครับเราจะดูในส่วนของเซลล์นะครับอย่างอันเนี้ย สีส้มนี่ก็เป็น odontoblast นะครับไอตัวสีเขียวๆตรงนี้ก็เป็นส่วนของ ameloblast นะครับ odontoblast ด้านนี้สร้าง dentine ameloblast ก็สร้าง enamel นะฮะอันนี้ก็ขยายขึ้นมาให้เห็น นะครับ ก็จะมี pre enamel pre dentine นะครับตัวนี้ก็เป็นด้านล่างของตัว ameloblast อ่าคราวนี้มาดูในส่วนของโครงสร้างอันที่สองเลยก็คือพวก salivary gland นะครับหลักๆโดยทั่วไปของ salivary gland เลยก็คือมี secretory unit นะครับจะเป็น acinus หรือ tubuloacinar ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มี myoepithelium cell นะครับ แล้วก็ส่วนของตัว duct นะครับ salivary gland ถ้าเป็น major salivary gland ก็ได้แก่พวก parotid นะครับ parotid gland เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเป็น serous gland นะครับยกเว้นในสุนัขเนี่ยเราอาจจะเจอที่เป็น mucous acini เนี่ยปะปนอยู่ได้บ้าง แต่หลักๆเลยเนี่ยจะเป็น serous gland นะครับถ้าเป็น mandibular หรือ submandibular พวกนี้จะเป็น mixed gland นะครับก็จะมีในส่วนของ serous demilunes เนี่ยเป็นหลัก นะครับถ้า minor salivary gland เนี่ยนะครับโดยมากจะเป็น mixed gland ไม่ว่าจะอยู่ที่ริมฝีปากกระพุ้งแก้มนะครับในส่วนของตัว lingual หรือ palatine หรือ zygomatic พวกนี้เป็น mixed gland ทั้งหมด นะครับ เพราะนั้นเวลาแบ่งแยกของ gland เนี่ยก็ไม่ยากนะครับเราถือเลยว่าถ้าเป็น serous gland ก็เป็น parotid gland ที่เหลือ นะฮะถ้าเป็น mixed gland พวกนั้นก็จะเป็นพวก submandibular หรือ sublingual ได้ทั้งหมด นะครับ Oropharynx นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น soft palate หรือ hard palate อย่างที่บอกแล้วเราแบ่งว่านะครับด้านนอกเป็น mucus นะครับ fovea submucosa ก็จะเป็นในส่วน loose connective tissue แล้วก็มี lymphatic tissue นะครับ tunica muscularis ก็จะเป็น skeletal muscle นะครับที่อยู่ภายใน มาในส่วนสุดท้ายเลยคือ esophagus นะครับ อันนี้ tunica mucosa epithelium เป็น stratified squamous นะครับ จะ keratinized ถ้าเป็นใน ruminant ถ้าเป็น non keratinized ก็จะเป็น carnivore นะครับ lamina propria เป็น dense reticular connective tissue นะครับ อาจจะพบ elastic fiber แต่ไม่ต้องไปมองหานะครับ จะดูได้ค่อนข้างยาก แล้วในหมูเนี่ยเราเจอ lymphatic nodule อยู่ใน esophagus ได้ด้วยนะครับ muscularis mucosae เนี่ยเป็น smooth muscle นะครับ ไม่ใช่ skeletal muscle เป็น smooth muscle ส่วนชั้น tunica submucosa เนี่ยนะครับ อันนี้จะมี loose connective tissue นะครับ แล้ว tunica muscularis อันนี้นะครับ เป็น skeletal muscle สองชั้นนะครับ inner circular outer longitudinal ใน ruminant กับในสุนัขนะครับ เป็น skeletal muscle ทั้งหมดนะครับ ไม่มี smooth muscle ปะปนเลย แต่ถ้าเผื่อเป็นในม้าในหมู อันนี้ประมาณ สองในสาม ก็คือส่วนต้นนะครับ ถึงจะเป็น skeletal muscle หนึ่งในสามตอนปลายเนี่ยจะเป็น smooth muscle นะครับ ซึ่งเราจะเจอลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะเห็น skeletal muscle ปะปนกับ smooth muscle cell เนี่ยปนกันอยู่ครับ หมูกับม้านะครับ ถ้าในแมวนะครับ เหลือแค่หนึ่งในห้าตอนท้ายนะครับ ที่จะเป็น smooth muscle หนึ่งในห้าตอนท้าย สี่ในห้าส่วนตอนต้นเนี่ยเป็น skeletal muscle โอเคนะครับ เราก็น่าจะหมดเท่านั้น พวก gland นะครับ ก็คือในชั้น submucosa ก็คือ esophageal gland นะฮะก็จะเป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งเช่นกันนะครับ ในการบอกชนิดของอวัยวะประเภทนี้นะฮะเพราะนั้นโครงสร้างนะครับที่เป็น stratified squamous epithelium นะครับ tunica muscularis เป็น skeletal muscle แล้วในชั้น submucosa มี esophageal gland gland นะครับ ซึ่งโดยมากก็จะเป็น mucous gland เนี่ยเป็นโครงสร้างสำคัญของตัว esophagus นะครับ ที่จะบอกว่าเป็นอันนี้โอเคนะครับอ่ะมีข้อสงสัยไหม ไม่น่ามีนะครับ ก็เป็นในลักษณะของโครงสร้างเป็นหลัก สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือนะครับ แบ่งแยกชนิดประเภทโครงสร้างต่างๆให้ดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบ่ายวันนี้เราจะแจกสไลด์นะครับ คราวนี้สไลด์ของปีสามนะครับ เราจะใช้แค่กล่องเดียวนะครับ Digestive System กับตัว Respiratory กับในส่วนที่เป็น Reproductive System นะครับ คราวนี้บังเอิญว่าปีสองเนี่ยเหมือนอย่างที่เคยผ่านมาก็คือปีสองเนี่ยจะต้องใช้ทั้ง กล่องของปีสองก็คือกล่อง A แล้วก็ต้องใช้ของปีสามก็คือกล่อง B ด้วย แต่เผอิญเขาจะไปเรียนตอนท้ายๆนะครับ เพราะนั้นมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ คุณก็ไม่ต้องตกใจนะครับ กล่องสไลด์คุณเนี่ยอาจจะต้องถูกเปิดออก นะครับ โดยเด็กปีสองนะครับรุ่นน้องคุณ นะครับ ความรับผิดชอบก็คือว่าถ้าเกิดสไลด์หายนะครับ ในระหว่างเรียนคุณรีบแจ้ง เช่นคุณเข้ามาปุ๊บ กล่องสไลด์คุณเช็คแล้วสไลด์หายคุณรีบแจ้งอาจารย์ทันที เราจะได้รู้ว่ามันหายตอนที่เอาปีสองเอาไปใช้ นะครับ แต่ถ้าเผื่อคุณไม่แจ้งแล้วเด็กปีสองแจ้งว่าเปิดมาแล้วสไลด์ไม่อยู่ถือว่าเป็นความผิดของคุณนะครับ แต่คราวนี้ถามว่าใครรับผิดชอบหารครึ่งนะครับ หารครึ่ง เข้าใจนะครับ ยกเว้นคุณแจ้งก่อนก็ถือว่าคุณเคลมตรงนั้นก่อนว่าหายไปปีสองก็รับไปเต็มๆนะครับ เข้าใจนะครับ เพราะนั้นกล่องสไลด์ของปีสามเนี่ยจะขอความกรุณาว่าให้เอาเก็บไว้ในตู้เก็บกล้องนะครับ อย่าเก็บไว้ในลิ้นชัก เพราะถ้าเก็บในลิ้นชักแล้วเนี่ยเด็กปีสองเขาใช้ไม่ได้ นะครับ ก็ต้องไปเอากุญแจคุณอีกทีหนึ่งซึ่งมันจะยุ่งยาก นะฮะ โอเคนะครับ เพราะนั้นก็เจอกันอีกทีตอนบ่ายโมงนะครับ